สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Allianz World Run ปี 2025 นะคะ ปีนี้เราจัดงานกันที่ไหนคะ นครนายกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเช้าอากาศประมาณสัก 16 องศา และเช้านี้ก็ 16 องศานะคะ แต่เราเชื่อว่าวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันที่เราจะวิ่งกัน 5 โล 10 โล แล้วก็ 21 โลนะคะ จะเป็นวันที่น่าจะวิ่งได้อย่างมีความสุข เพราะว่าตอนช่วงเช้าตอนตี 4ตี 5ที่เราวิ่งกันนะคะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 16-17 องศา ก็หวังว่าจะเป็นอีกงานหนึ่งที่เราวิ่งกันอย่างสนุกสนานนะคะ สุขภาพแข็งแรงอาหารอร่อยสำหรับวันนี้เองเป็นวันวิ่ง 3 โล เสื้อสีชมพูตัวนี้ เราเรียกว่า Family Run เดี๋ยวเราจะวิ่งกันประมาณ 5 โมง น่าจะเข้ามาประมาณ 5 โมงครึ่งนะคะ ก็จะกินกันอย่างอร่อยแล้วก็เย็นนี้จะมีคอนเสิร์ตซีซีวัตนะคะ งานวิ่งของเรายังคงเป็นงานวิ่งรักโลกนะคะ จะสังเกตเห็นจุดแยกขยะทั้งหมด 4 จุด ฝากพวกเราช่วยกันประชาสัมพันธ์ ทานอะไรก็ช่วยกันแยกนะคะ ตอนนี้ก็โลกร้อนขึ้นเรื่อยๆ ก็หวังว่าปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่มีความสุขกันนะคะ ปีนี้คนที่ร่วมประมาณ 5,100 คนค่ะ แล้วก็ใน 3 กิโลน่าจะประมาณสัก 2,000 กว่าคน แล้วก็ 21 โลน่าจะประมาณ 600-700 แล้วก็พันกว่าน่าจะอยู่ที่ 10 โลแล้วก็ 5 โลค่ะ เราตั้งใจมาเพื่อที่จะสนุกสุขภาพดีแล้วก็ได้เจอกันปีละครั้งนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ